ได้เท่าเราเพื่อนของเราคบคนบักสันไม่คนบ่มา
ถ่ายวิดีโอครับ
ทางบ่มีแต่ว่ามี
ภาพครับ
มีแต่เป็นสติเป็นเรา ลองจะไว้ให้มาให้มาเสียใจสุดเสียใจสะอึกจะหายได้วันในสมัยพอได้จากคนที่น่าพอไปได้เรา ใจลำบาก สุขเถิดเป็นคลางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักไปเถิดเอ่ย มีเสียงสะเอิญจากกูบังนาสาธุ เป็นก็เลยแอบมาร้องระพัน สัจจามันเหมือนเขาได้ผูกว่าบอกเห็น โอ้น้องแก้มคนสุดแฟนคนอื่น รู้ไหมน้องว่าเป็นเขาเจ้านั้นลืม แอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแต่เข้าใจอยู่ เสียงเขาว่าไม่อยากกันเลย หมดคำร้องว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า
เดี๋ยวไง
น้ำสันที่เขาหลังให้เธอได้ที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังเธอได้ จงเป็นสุขเถิดเอ่ยจงสุขีเถิดนาง ฉันจะเอาไปพ่อแต่ตะกุ
ยิ้มนะว่ายิ้มนะ
ใจจะไปก็สะดุดอดกัน เป็นกับขอหักไปร่วมสมมุติที่ผมจะเป็นแบบผู้เดียวรักเดียวหัวเดียวกับเจ้าของ
จะแซ่บนะครับ
หลังไปยังเจ้าโอเอาได้สิ่งที่พอเป็นตะวัน ได้สิ่งที่พอเป็นตะวันสำคัญที่บอกพี่พอ
ถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ไว้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ส่งดีนะมาอยู่ร่วมกันระวัง คอยรัก
โอ้จะแซ่บนะครับ ทำไรเฮียได้ผมดิ ถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
ใจมันไม่เป็นความนะครับ ไม่เป็นความนะครับรักมันจะมาคุณจะมาพี่ไม่สุดมันจะสู้ใจพ่อไม่ต้อง พ่อขอเลยขอเลยไม่ได้ บอกนางนอนอยู่บนนั้นบนหลัง
ถ้า
อีกสองสามคนนั่งแบบแบบหลังจากนั้นพวกเราแบบนั้น
ฮัลโหล ถ่ายวิดีโออยู่ว่าหันดิคนว่างเลยไม่ได้ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ ปลดล็อกกันเด้อเงินเด้อปลดล็อกกันละ เฮ็ดผมได้หรอบ่ ฮะ แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็เด้อว่างๆจะโทรไปหาไหม ถ่ายวิดีโออยู่
สู้กัน จงประวัติจงประสบประวัติที่ว่าจะสู้จับมือและเดินไปอยู่พนัน
ไปดู ไปดูครับ ไปดูครับไปดู
จากนารา ตามนางสีดาในดงป่าทรมาน ความสงบที่เรียนรามเกียรติที่เก่าฟ้า
ไอ้อยากยับกวางเลยเดี๋ยวจะไปหา
และเธอเป็นผู้บังจนผู้บังก็สนใจ แต่ก่อนนั้นต้นทางผู้ซึ่งงามที่ใบใหญ่ พระรามนั้นทำให้แต่ระไม้ตกนั่นเลย สีดาสันติรัก
มอนอยู่ไหม
ต่างคนต่างเจอ ลาที่ได้มองลง
ไปดูครับ
สว่างอาณา
ว่า
รักมาจึงระบบเห็นตาตรงคิดสงสาร
เขากล้องเต็มเลย
คิดว่าน้องนั้นรัก น่าจะไกลที่ได้แสงเป็นฟ้าคนที่งามมีเมืองไกล คนคนนั้นคนใด ทำไมละจาง
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอวิดีโอครับวิดีโอเอาละครับ ถ่ายวิดีโอไหมถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอไปเบิ้ง
อีกสักสองผลงานเพลงครับผมทีมงานผู้ประกอบงานนะครับ
แซ่บป่ะครับ
จากวันเราเที่ยง จะกลับมารวมตก แต่ว่าเราสามคนไม่สนใจ ในวันรวม
อาหารเด้ออาหารเด้ออาหาร สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ยังยังยัง
ที่จากน้องไป น้องเคยอะไรกัน ที่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้า ไตร อโหสิกรรม ก่อนนะถ้าผิดพลั้งไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้เจ้าอย่าได้อาวรณ์ ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากน้องเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางามอ่อนด้วยอาวรณ์แม่รักสุดดวงใจ